เกมคู่นี้ต้องบอกว่าครึ่งเวลาแรกเนี่ย โอกาสยังมีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่สกอร์เนี่ยยัง0-0ครับ อีก20 นาทีเต็มครับ น้องแอนเนี่ยอยู่ในอันดับ2ของในส่วนของดิวิชั่น2ครับ โอกาสเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างน้อยจริงๆครับ ในทางทฤษฎีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปได้ครับ ถามว่ามีไหมมีครับยังไงก็ต้องพึ่งตัวเองก่อนครับแมตช์นี้ต้องเอาตัวรอดให้ได้ครับ
เกมในครึ่งเวลาหลังตอนนี้ก็กลับลงมาทำการแข่งขันกันต่อครับ สำหรับเกมระหว่างน้องแอนกับ Goldenboy ครับสกอร์แรกของเกมยังไม่มีเลยครับโอ้แล้วยิงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับแซม วันนี้แซมกับพี่มอนี่ ส่วนใหญ่ในยิงไม่ตรงกรอบครับถึงตรงนี่ก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูของน้องแอนครับ เช่นเดียวกับน้องแอนในจังหวะจ่าๆนี่ยังไม่มีเลยครับ บิ๊กตัดเข้าในมาโดนลุมสองคนไหลมาทางซ้ายบอย ยิงยัดลูกนี้ แถวสองยังเก็บบอลได้อีกครั้งหนึ่งแล้วเปลี่ยนแกนข้ามฟ้ามาทางขวาทศ เล่นสั้นออกมาทางซ้ายครับ บอย ตั้งป้อมแล้วโอ้โหยิงลูกนี้บอลมันบดเกินไปครับทศ เป็นตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับ พี่ไฝครับในครึ่งเวลาหลังก็ลงมาเป็นประการหลังตัวสุดท้ายให้กับ Goldenboy ครับ ป้องพุ่มมาหนุ่ม ขืนกลับมาสั้นๆแล้วเปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาปุ้ยจับบอลลูกนี้ไม่ดีครับ พุ่งขนานเส้นมาบอย ย้อนกลับมาตั้งตรงกลางเอาแล้วจังหวะนี้ไปกักกันนิดนึงจังหวะสองเอ้าแล้วแต่ไม่โดน โอ้โหนี่โดนเข้าจากด้านหลัง <laughs> ดูว่าจังหวะนี้ดิ
พี่มอนร้องโอ้โห
โอ้โหนี่ครับกำลังจะง้าเท้ายิงอยู่แล้วพี่มอน โดนแซะจากด้านหลังนี่ดูครับร้องเจี๊ยกเลยครับ แล้วมาเสียถือว่าฟรีคิกจังหวะนี้สำคัญครับ แซมไหลมาพี่มอนยิงโอ้โหนี่ก็ยังไม่ผ่านมือนุครับวันนี้ยืนตำแหน่งดีจริงๆครับแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เซฟออกไปได้ครับ วันนี้เซฟไม่ต่ำกว่า 5-6 ครั้งแล้วครับนุ ให้มาปุ้ยไหลพี่มอนลงอีกก็ยังไม่ผ่านวันนี้นี่ผีเข้าจริงๆตำแหน่งยืนดีมากครับโอ้โหยืนตรงไหนบอลมาตรงนั้นครับ จะยิงผ่านเข้าไปได้หรือเปล่าครับมีโอกาสยิงมากกว่าก็จริงครับสำหรับ Goldenboy ขึ้นมาทางซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วป้องโอ้โหจังหวะนี้เหมือนจะกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาก็แรงเกินไปครับ ชี้ออกมาทางซ้ายครับสวยครับ แล้วกระโดดลูกนี้บอยแต่ต่อได้แต่ก็ยังแรงเกินไปครับไหวเปิดฉลับไปทิ้งอีกทีป้องเบิ้ลยาวลูกนี้ก็ไม่ดีครับ สกอร์เสมอกันที่0-0แบบนี้ถ้าใครได้ประตูขึ้นนำไปก่อนครับ มีโอกาสสูงทีเดียวที่จะเก็บ3คะแนนครับ แก้กลับมาได้ครับบิ๊กบอย แล้วเสียบอลกรรมการไม่ว่าอะไรครับ จังหวะนี้เตะออกข้างให้หรือเปล่าครับ สำหรับ Goldenboy ต้องบอกว่าสักครู่นี่ เห็นบอยทำท่าจะเจ็บนี่ดูครับ อุ้ย ให้ออกมาหนุ่มจังหวะนี้รอบอลนานเกินไปครับ ยังโด่งทิ้งออกไปได้ครับ ในครึ่งเวลาหลังเก่งนี่ลงมาเล่นต่ำเลยครับ บอยให้มาบิ๊กเอาแล้วจะสวนกลับขึ้นมาคนเดียวครับน้องแอนโอ้โห ไหลมานี่ไม่มีเพื่อนเลยครับ แล้วจังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับโดนกระแทกจากด้านหลังครับ เป็นตั้งเตะขึ้นไปครับจากแดนตัวเองครับ Goldenboy เล่นเร็วเลยครับ ฟอง ขยับมาแล้วหยุดแล้วไปหยุดแล้วไปดูว่าจังหวะนี้บังกันอยู่แล้วกรรมการให้ฟาวล์ครับ จังหวะนี้มาเรียกฟรีคิกให้กับทีมได้ครับ Goldenboy เอาแล้วจะได้โยนเข้าไปกดดันเหมือนกันครับ
อืม
พี่มอนปั่นมาแล้วแม่จังหวะนี้บอลมาเบาเกินไปนิดนึงครับ นูนี่อ่านวิถีบอลอยู่แล้วครับ ถ้าไม่แรงหรือว่าไม่เข้ามุมจริงเนี่ยแม่วันนี้ผ่านลำบากเหมือนกันครับ ย้อนกลับมาป้องเปิดฉลับบอยกระดกต่อก็แรงเกินไปครับพี่ฝ่ายเบิ้ลอีกทีหนึ่งมงเช็ดมายังเป็นน้องแอนครับเก็บได้ตรงกลางครับบอย แม่แล้วจังหวะนี้ดูเขาเกิดจะเสียบอลครับบอยตายตัดมาบิ๊ก ย้อนมาตรงกลางไม่มีใครครับปุ้ยดึงหลบสวยครับแล้วให้ตรงกลางโอ้สวยมากแล้วตอนนี้ ดิมอนจังหวะสุดท้ายล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหเอ้าบอลมาโดนหนุ่มมา โอ้ยังไม่ได้ครับลูกนี้ไปตรงตัวผู้รักษาประตูโอ้แล้วบอยกระชากสวยจังหวะนี้อ้าวหลุดขึ้นมา 2-3 คนไหลออกมาทางซ้ายทดกลับแล้วเลือกยิงไม่ตรงกรอบโอ้โหไอเดียดีแล้วครับแปรเบี่ยงออกไปทางด้านเสาไก่ครับ แต่จังหวะนี้ถ้าตรงกรอบโอกาสเข้าประตูมีสูงจริงๆครับ แม่ยิงลูกนี้น่าเสียดายครับหลุดออกนอกกรอบไปเองครับน้องแอนมีโอกาสจะๆแบบนี้ก็ต้องพยายามทำให้ได้ครับ โอ้พี่มอนกระโดดต่อมาแซมตั้งป้อมแล้วยิงโอ้โห ตรงกรอบแต่ก็ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูวันนี้แม่ปัดเป็นพลวันเลย ยังได้เป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ Goldenboy แล้ววันนี้เก็บ3แต้มไม่ได้ครับสำหรับ Goldenboy ครับ ก็ต้องบอกว่าต้องให้เครดิตผู้รักษาประตูของน้องแอนเลยครับรู้นี่วันนี้เซฟจริงๆครับ เอาแล้วมีอาการบาดเจ็บก็เตะทิ้งออกข้างไปให้ครับทด เอาน้ำให้เพื่อนได้ข้างสนาม แล้วคนที่เจ็บเนี่ยน่าจะเป็นแซมครับ ทุ่มย้อนกลับมาให้ครับสำหรับ Goldenboy หนูขว้ามาทางขวาก๊อฟ ล็อกเข้าในแล้วเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับ บิ๊กมงเช็ดมา แซมลูกนี้พยายามจะไปพิงแล้วโดนกระแทกนิดนึงจากด้านหลังครับ กรรมการให้ฟาวล์อีกครั้งหนึ่งครับพี่มอน แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวขยับกรวิชาพิปะลงมาครับ เช่นเดียวกับ Goldenboy ครับจะเอาโบ๊ทลงมาแทนหนุ่มครับ แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ต้องเน้นแล้วสำหรับ Goldenboy ครับ อยู่ที่บอลนี่เป็นพี่มอนครับ ปั่นโค้งอีกทีก็ยังไม่ได้ครับวันนี้ ยิงส่วนใหญ่ไปกลางประตูเองครับแล้วพี่ฝ่ายล็อกหลบสวยครับไหลมาซ้ายป้องมองข้างในเปลี่ยนแกนมาขวาปุ้ยจับบอลแรกแล้วยิงไม่ผ่านเหมือนเดิมครับ แม่ถือว่าช้าไม่ได้เลยครับสำหรับ ทางด้าน Goldenboy ผู้เล่นของน้องแอนถึงตัวทุกคนครับ ปุ่มยัดมาแล้วแม่พยายามจะเสยเช็ดลูกนี้แต่ทิ้งออกมาได้ บังออกข้างเอาไปลูกทุ่มครับสำหรับ Goldenboy มองทุ่มไกลมาโมงแล้วแม่จังหวะนี้เข้าซองครับ ดูเล่นเร็วเลยครับอาราบอยโต้ขึ้นมาทางซ้ายน้องแอน แตะหลบแล้วยาวเกินไปครับ แซม ขยับอยู่แม่ยังให้ไม่ได้เอ้าแล้วไปจ่ายจังหวะสองนี่ไม่รู้อีกแล้วว่าเพื่อนโดนปิดอยู่ครับ เกมกำลังจะผ่านช่วงครึ่งทางของครึ่งเวลาหลังมา ก็สกอร์ยังคงเหมือนเดิมครับ0-0 คิมอน ครองบอลอยู่ยังไม่รู้จะจ่ายให้ใครก็ต้องย้อนกลับมาตั้งใหม่ป้องล็อกหลบสวยครับ โค้ชจับแล้วไหลทะลุช่องเบาเกินไปพี่ปากเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ ย้อนกลับไปทางซ้ายครับป้อง บังแล้วลูกนี้ยังไงครับ ไม่ออกด้วยครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ปีไฟเปิดก็แรงเกินไปครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาลูกนี้พี่ไฝมงได้แล้วพี่มอนเช็ดอีกทีหนึ่ง แสบนั่นตลบ 2-3 คนไม่ได้แล้วก๊อฟโต้ขึ้นมาทางขวาอาร์ให้มาบอย ซ้ายมีขวามีโอ้โหเลือกที่จะจ่ายลูกนี้ลึกไปหน่อยครับ จังหวะสองยังได้อยู่เก่ง เปิดเปลี่ยนมาทางขวาก๊อฟ ดูครับน้องแอนบุกชุดนี้จะได้จบหรือเปล่าครับไหลออกมาทางขวาเจมส์ ก๊อฟ บอย แล้วจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวเข้าพวดไปหน่อยครับเมื่อสักครู่ครับ แล้วมาเสียเป็นลูก ฟรีคิกระยะทำการได้เลยตรงนี้ครับ โทษหลอกมาแล้วบอยยิงไม่ผ่านกำแพงกรรมการไม่ว่าอะไรครับในขอบเขตโทษเมื่อสักครู่ถ้าเกิดมีเสียงนกหวีดก็คือจุดโทษแน่นอนครับแต่ก็ผู้ตัดสินมองว่าเป็นบอลทูแฮนด์ครับถึงโดนมือจริงครับ เอ้าแล้วจังหวะนี้ไปรอจังหวะนิดนึงเสียบอลหลุดขึ้นมา3คนเจมส์ส่งแล้วโอ้โหย้อนหลังเพื่อนเกินไปครับ โอ้จังหวะนี้ถ้าเจมส์เลือกที่เปลี่ยนเป็นยิงเองนี่มีโอกาสเลยครับโอ้พยายามจะจ่ายให้ทศที่ตำแหน่งดีกว่าแต่ว่าจังหวะจ่ายไม่ดีไปจ่ายย้อนหลังเพื่อนอีกครับ โอ้น่าเสียดายจังหวะแบบนี้เนี่ยต้องทำให้ได้ครับ แซมให้มาทางขวาปุ้ยแตะแล้วจะไปต่อโอ้ยจังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับ ทุ่มย้อนกลับมาโบ๊ทไม่แล้วไปลื่นบอลอีกครับ ปุ้ยโอ้โหจังหวะนี้ตัดสินใจยิงไม่ดีครับ ตั้งเตะแล้วทิ้งออกมาซ้ายแม่ไปชนกันเองอีกจังหวะนี้ บอยเหลี่ยมได้เปรียบครับ เก็บบอลลงแล้วไหลทะลุช่องมาสวยขวาสุดไหลมาก็ยังไม่ผ่านพี่ฝ่ายครับเตะทิ้งออกมาได้ เขาสองโอ้ดูบอลลงสวยมากครับพี่มอนแตะไม่ผ่านครับพี่ป่ายังเล่นที่บอลได้แม่นครับ ให้ออกมาทางขวา ทด ไหลออกมาทางซ้ายเก๋งยิงด้วยซ้ายลูกนี้เตะทิ้งออกมาจังหวะสองเอาแล้วจะสวนกลับขึ้นมาบ้าง Goldenboy คนเดียวพี่มอน ขยับหลอกอยู่แล้วไหลไม่ผ่านครับแล้วพี่ป่า จะโต้ขึ้นมาน้องแอนตรงกลางเก๋ง ซ้ายมีขวามีดึงจังหวะนิดนึงให้ออกมาซ้ายทด มองไกลแล้วปั่นโอ้โหนี่ตกลงคานอีกครับ ไม่ได้ประตูไม่ยิงไกลจังหวะนี้ของน้องแอนครับทดฉวยโอกาสลองส่องไกลจากครึ่งสนามเลยครับ แซม ให้ขนาดเส้นมาสวยมากครับขึ้นมาซ้ายสุดป้อง จับบอลจังหวะแรกต้องแก้ไขครับแล้วแต่อ้อมตัวมา พยายามจะไปเก็บบอลกลับมาแต่ว่าไม่ได้ครับกรรมการให้เป็นตั้งเตะจากประตูครับ โอ้ยิงไกลลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับบอย เหลืออีกประมาณ5 นาทีเสร็จๆแล้วคู่นี้ ลูกเกมแบบนี้มีโอกาสจะแบ่งแต้มกันไปสูงจริงๆครับ ความแม่นยำในการจบสกอร์ยังไม่แม่นด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้ปุ้ยจ่ายบอลเสียอีกแล้วแต่ว่าเพื่อนยังตามมาแก้ได้ครับ Goldenboy แซม ไดักขึ้นมาแล้ว ล็อกเข้าขวายิงก็ยังไม่ผ่านครับโอ้โหนี่พี่มอนนี่ถือว่าหลายๆจังหวะครับ ยังยิงได้ไม่ผ่าน กองหลังแล้วก็ผู้รักษาประตูของน้องแอนครับ บอยกระโดดออกมาขวาเก๋งยกลูกนี้ไม่ถึงเพื่อนอีกครับ ปุ้ยย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ ไฟ ซ้ายมีขวามีออกมาทางซ้ายครับป้อง มองไกลแล้วให้มาตรงกลางโบ๊ท ดึงหลบสวยมากแล้วยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ เอาจนได้ครับทิชาลิโต้ครับ โอ้ยิงปั่นไฟก้อยลูกนี้สวยตั้งแต่ตอนดึงจังหวะแรกครับ หลบ จังหวะเข้าพวดไปนิดหนึ่งครับน้องแอร์แล้วหลบทีเดียวหายเลยครับโอ้แล้วยิงลูกนี้เนี่ยต้องบอกว่าเสียบ ยิงลูกเลี่ยนครับเมื่อก่อนหน้านี้ยิงลูกโด่งมานักต่อนนักแล้วสำหรับ Goldenboy ไม่เคยผ่านมือผู้รักษาประตู คราวนี้ครั้งเดียวได้ผลเลยครับสำหรับลูกเลี่ยนครับ โอ้แล้วเป็นโบ๊ทครับเอาจนได้ครับนี่ ถือว่า ถ้าเกมนี้ Goldenboy เก็บ3คะแนนได้นี่จะกลายเป็นฮีโร่ทันทีครับ ผู้สามกระดกสวยแล้วตอนนี้ไม่ยังถอยไปมุมได้ครับก๊อฟ แถว2ยังไม่พ้นอันตรายครับป้องเอาแล้วโตขึ้นมาทางซ้ายครับ Goldenboy โอ้โหเราล็อกลูกนี้ง่ายเกินไปครับจะโดนสวนกลับมาบอยจังหวะสุดท้าย แต่ลอดขาดื้อๆเลยครับ ขึ้นมาตรงกลางยิงเองลูกนี้ไม่ผ่านพี่ไฝจังหวะ2ปั๊มบอลคุกคิกกันอยู่พี่ไฝดักกลับมาได้แล้วจะสวนกลับ เจมส์กระดกต่อจังหวะ2บอย ให้ออกมาทางซ้ายครับเจมส์ บอยเปิดแล้วเอ้าลูกนี้ไปตู้ นี่แล้วจะปล่อยก็ไม่ปล่อยแล้วไม่เก่งไม่จับบอลก็ไม่ดีแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าด้านหน้าสนามน่าจะมีการขยับว่า Goldenboy ถอดโบ๊ทออกเอาผู้ทำประตูขึ้นนำให้กับ Goldenboy ครับ เปลี่ยนเอาเคลงมาครับน่าจะลงเล่นเป็นตัวรับครับ จังหวะสุดท้ายก็ยังไปฉลับออกหลังครับ กรรมการยังให้เป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ ทีมบอลจะโต้ขึ้นมาแล้ว Goldenboy ดูว่าจังหวะสวน ลูกนี้ขึ้นมาทางซ้าย เปิดมาแล้วโดนแขนลูกนี้กรรมการเอ้า โอ้โหนี่ถ้าให้เล่นต่อมาเนี่ยเมื่อสักครู่ส่งบอลเข้าไปได้แล้วด้วย โอ้แล้วเป็นเคนี่ นานๆจะทำประตูได้แต่ไม่ได้ครับลูกนี้กรรมการให้เป็นฟาวล์ไปก่อนแล้วโดนใบเหลืองอีกต่างหากครับน้องแอน โอ้โหจังหวะเคไม่ได้เกิดครับลูกนี้ โอ้ดูกรรมการยังให้เป็นฟาวล์ไปก่อนครับ แต่ลูกนี้ก็ต้องมองสองมุมครับถ้าเกิดจังหวะต่อเนื่องมาไม่ได้ประตูเนี่ยก็น่าเสียดายครับแล้วฟรีคิกเล่นสั้นมาปุ้ยปาดโอ้โห มุมเดิมกับทางด้านโบ๊ทเลยครับแต่ว่าคราวนี้ไม่ผ่านครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ Goldenboy แล้วเปิดเอ้าบอลฉลับ เอ้าแล้วหนูโตขึ้นมาเองล็อกหลบ1คน หลบ2แล้วเปลี่ยนออกมาทางขวาโกไม่มีนะตอนนี้น้องแอน บอยขึ้นมาขวาสุดแล้วหักลูกนี้เอาบอลฉลับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ ยังได้เป็นเตะมุมนะตอนนี้เวลาเหลือไม่มากแล้วครับ โอ้จังหวะสุดท้ายยังไงครับทศแย่งกลับมาน้องแอนให้มาก๊อก ตั้งป้อมแล้วลูกนี้ไหลมาซ้ายสุดเก๋ง ล็อกไม่ผ่านนี่ครับจังหวะสุดท้ายกรรมการให้เป็นเตะมุมกับน้องแอนครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับน้องแอนตามหลัง1ประตูครับ ช่วงเวลาเหลืออยู่ต้องบุกกระหน่ำแล้วครับ ทดเวลาบาดเจ็บกัน1นาทีครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ ก็เหลือเวลาไม่มากแล้วตอนนี้ต้องเน้นนะทั้งสองทีม แต่ผู้ให้หลุดเดียวเคจับบอลลงแล้วปาดไปเสาไกลไม่ผ่านครับโอ้โหแล้วดูว่านุโต้ขึ้นมาเองจังหวะนี้ผู้สองตัวออกมาครับนุสับหลอกซ้ายดีขวาทีออกมาทางซ้ายครับเจมส์ ปั๊มบอลไม่ดีแล้วกรรมการให้ไม่รู้ได้เปรียบไปเลยครับยิงไกลโอ้โหนี่แม่ ยิงไม่ดีเองครับจังหวะนี้โอ้แล้วนุนี่ขึ้นไม่กลับเลยครับดูครับบอกให้เพื่อนขึ้นหน้าไปเปิดลึกลูกนี้โมงจังหวะสองเช็ดอีกทีหนึ่งยังแก้ไขกันออกมาได้ครับ เจมส์บอยกระดกต่อมาท้ายเจมส์จับแล้วไหลมาทางขวาทศเบิ้ลอีกทีเจมส์แล้วยิงโม่บอลสุดท้ายฉลับออกหลังครับ ยังได้เป็นเตะมุมมาด้านซ้ายครับออกเป็น เตะมุมทางด้านขวาแทนครับสำหรับน้องแอนดูที่บอลเป็นทศเล่นสั้นเลยครับพี่ปะ ทศเปิดเบิ้ลมาแล้วบอยยิงฉลับลูกนี้ก็เป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งพยายามจะฟ้องเอาจุดโทษครับไม่ได้ครับง่ายเกินไปครับ เตะมุมอีกครั้งทางด้านขวา พี่ปะเปิดเสาไกลเอาแล้วได้หมกลูกนี้โอ้โหบอยยัง super save ครับ ลูกนี้มาหวาตามมาที่เสาไกลครับโอ้แล้วดูว่าไปค้ำกันอยู่ตอนนี้ ทดไปล็อกแล้วดูครับเหลี่ยมนี้พี่มอนบังออกข้างไปเลยครับ โอ้ แล้วทุ่มลูกนี้ไม่เข้าใจกันอีกครับ หนูออกมาอีกแล้วครับดูนี่ต้องระวังเหมือนกันครับถ้าเสียลูกที่สองก็จบเหมกันครับสำหรับน้องแอน ขึ้นมาทางขวาแล้วจ่ายตัดหลังมาจังหวะนี้ยังเก็บได้ริมเส้นปาดกลับมาเสาแรกไม่มีใครเอ้าแล้วโอ้โห เกือบจะไปแย่งกันเองครับ ให้มาเคอาแล้วจะสวนกลับครับ Goldenboy ไหลออกมาทางขวาพี่มอนเบิ้ลลูกนี้ตามปล่อยบอลตกเอ้าแล้ว จังหวะนี้ดูว่ามันสุดเหยียด ปุ้ย โอ้โหทำบอลหลุดออกข้างไปเองอีกครับ บอย ไหลมาทางซ้าย เซมต้องมีสมาธิแล้วช่วงเวลาที่เหลืออยู่ พดยิงแล้วไม่ตรงกรอบอีกแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจ้าหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับโอ้โหเกมนี้ มีประตูเดียวก็จริงแต่สู้กันสนุกจริงๆครับแม่เกมนี้ โอ้ดูครับสมศักดิ์ศรีครับน้องแอนกับ Goldenboy วันนี้มีสกอร์เดียวครับเป็นของ Goldenboy ครับได้ประตูจากโบ๊ทครับกลายเป็นประตูโทนแล้วเป็นฮีโร่ไปเลยครับโบ๊ท ก็ยังไงนักเตะทั้งสองทีมต้องขอขอบคุณเลยครับเล่นกันอย่างมีสปิริตครับในสนามครับ ยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมทั้ง Goldenboy ครับแล้วก็น้องแอนอีกครั้งหนึ่งครับนี่เป็นคู่สุดท้ายครับ